สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ YuuRollLand Channel จ้า ดินแดนที่จะให้ทั้งความรู้และความบันเทิงแก่ทุกคน กลับมาต่อกันเลยนะคะกับ สี่ Generation ที่เหลือนะคะ ซึ่ง สี่ เจนเนี้ยบอกได้เลยว่ามันอ่ามันยาวมากๆ เพราะว่ายังไงอะเจนใหม่ๆเนี่ยก็เริ่มมีการบันทึกที่มันแน่นอนมากกว่าเจนก่อนๆแล้ว เพราะว่าเจนก่อนๆเนี่ยข้อมูลมันน้อยไง เนื่องจากมันนานมาก นักข่าวยังไม่เกิดอะไรประมาณนั้น แล้วก็บางข้อมูลเนี่ยยูก็แบบเริ่มมีหนังสือมาให้อ่านมากมายอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย Generation X คนในเจนเนี้ยจะเกิดขึ้นในช่วงปีพศ สองห้าศูนย์แปด ถึง สองห้าสองสอง ค่ะ เจนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นพ่อแม่ของใครหลายๆคนนะ บางคนเนี่ยก็มักจะเรียกคนในเจนนี้ว่ายัปปี้ หรือย่อมาจาก Young Urban Professional ค่ะเนื่องจากคนในเจน Baby Boomer เนี่ยได้ผลิตลูกหลานออกมาเป็นขโยงขโยงแบบมากมายเลย จึงทำให้คนในเจนนี้ประสบกับปัญหาทรัพยากรโลกไม่พอค่ะ จึงเกิดเป็นกระแสตีกลับจาก Baby Boomer เกิดการควบคุมจำนวนประชากรเกิดขึ้น อย่างในจีนเนี่ยก็ได้มีการรณรงค์ลูกคนเดียวเกิดขึ้นในปี สองห้าสองหนึ่ง นิสัยโดดเด่นมากๆของคนในเจนเนี้ยก็คือเป็นคนที่ง่ายๆ สบายๆ ไม่ชอบทำอะไรที่มันยุ่งยาก ไม่ชอบทำอะไรที่แบบเป็นทางการมาก ชอบทำอะไรโดยที่ไม่ต้องพึ่งใคร แล้วก็มีความคิดที่เริ่มจะเปิดกว้างแล้ว โดยเริ่มมีการมองว่าการหย่าร้างหรือการอยู่ก่อนแต่งเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบมันไม่ได้ผิดอะไรแล้วธรรมดาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย โดยต่างจากคน Baby Boomer มากๆที่จะมองว่าเรื่องแบบเนี้ยคือการผิดจารีตมากๆ ไม่ถูกไม่ควรไม่ควรทำเด็ดขาดประมาณนั้น อย่างในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะแบบไม่นิยมให้หย่ากันอะเอออยู่ก่อนแต่งก็ไม่ได้น่าเกลียดมากต้องแต่งกันเท่านั้นเลย คือแบบสมัยก่อนพอแบบโอ๊ยรู้จับได้ว่าไอ้นี่มีอะไรกันก่อนแต่งปุ๊บเขาจับแต่งงานกันเลยจ้ะแล้วพอแต่งงานกันไปเนี่ยอยู่ไม่อยู่กันไม่ได้เข้ากันไม่ได้ก็ต้องอยู่ให้ได้ค่ะหย่าไม่ได้ ต้องยอมเห็นสามีไปมีเมียน้อยเมียนิดเมียหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่หย่ากันเขาไม่นิยมหย่ากัน ผู้ชายก็ไม่กล้าหย่าผู้หญิงก็ไม่กล้าหย่าค่ะเพราะในสมัยนั้นเนี่ยการที่เป็นแม่ม่ายผัวทิ้งเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้ผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่สามารถที่จะแต่งงานได้อีกเลย ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตโดยไม่มีคำนินทาได้อีกเลยตลอดชีวิตอะแม้ในเจนเนี้ยจะยังไม่ได้มีความทันสมัยอะไรมาก แต่ในเจนเนี้ยก็ได้มีสิ่งใหม่ๆที่คนเจน Baby Boomer เนี่ยได้สร้างเอาไว้กำลังผลิดอกออกผลขึ้นมาค่ะ โตมากับเพลงฮิปฮอปวิดีโอเกมหรือคอมพิวเตอร์ยุคแรกๆเลย บางคนเนี่ยก็ทันดูทีวีจอขาวดำแล้วก็เตารีดแบบที่ใช้ถ่านร้อนใส่เข้าไปถ้าเราเคยเห็นนะ ที่คุณยายเราชอบใช้ก็คือแบบเอาถ่านร้อนๆอ่ะเอามาใส่ใน ฝาปิดข้างบนเตารีดแล้วก็รีด เออ นั่นแหละเก่ามากอะเกิดไม่ทัน แถมลงโรลเลอร์สเก็ตเนี่ยก็คือเริ่มบูมในช่วงนี้นี่แหละค่ะ ถึงกับมีโปสเตอร์หนุ่มสาวใส่รองเท้าสเก็ตออกมามากมาย หรือบางอย่างที่ไม่เกี่ยวกับรองเท้าสเก็ตเขาก็ใส่กันนะให้มันดูแบบเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความแบบวัยรุ่นกิจกรรมใหม่ๆ มันเป็น activity ใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นเลยค่ะ ลงโรลเลอร์สเก็ตคือป๊อปมาก นักร้องที่มีชื่อเสียงสำหรับคน gen เนี้ยก็เห็นจะเป็นเอลวิส เพรสลีย์ราชา rock and roll ในตำนานพามพามประมาณนั้น คลิฟริชาร์ด บ๊อบดีแลน ถ้าเป็นในไทยเราตอนนั้นเนี่ย ก็จะเป็นวงชาตรีตอนนั้นดังมากๆ โอ้เสียงเขาเพราะมากยูชอบมากเลยอะพ่อแม่ที่เป็นเจน Baby Boomer เนี่ยยังสอนให้คนในเจน X เนี่ยตั้งใจเรียนหนังสือ เพื่อให้ได้เข้าทำงานในรัฐวิสาหกิจเท่านั้นเท่านั้นด้วยนะ ถึงแม้คนในเจนเนี้ยจะมีความคิดเป็นของตัวเองมากขึ้น แต่เขาก็ยังเชื่อฟังคนเฒ่าคนแก่อยู่ค่ะ เพราะโลกเนี่ยยังไม่ค่อยเปิดกว้าง การเดินทางไปศึกษาต่อต่างประเทศไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆต่างประเทศเนี่ย การเดินทางมันก็ยังไม่ค่อยแบบไม่ค่อยสะดวกสบายอะ่ะ ต้องเดินทางบนเรือเป็นเดือนๆอะไรประมาณนั้น แถม Gen X เนี่ยยังตรงกับช่วงยุคฮิปปี้ด้วย ฮิปปี้นั้นเนี่ยเป็นคำที่ย่อมาจากคำภาษาอังกฤษคือคำว่าฮิปสเตอร์ค่ะ เป็นคนกลุ่มหนุ่มสาวเนี่ยที่ได้ออกมาเรียกร้องเสรีภาพ ความสงบสุขความเท่าเทียมจากภัยสงครามเวียดนาม และกระแสฮิปปี้ที่ได้ส่งเสริมความเท่าเทียมนั้นเนี่ยก็ได้เป็นแรงผลักดันให้กางเกงยีนมาบูมมากๆในเจนนี้ค่ะ ทั้งในไทยแล้วก็ทั่วโลกเลย เพราะในตอนแรกเนี่ยกางเกงยีนเนี่ยจะถูกสวมใส่แค่ในเฉพาะหมู่ผู้ชายที่แบบผู้ชายยุโรปอะที่แบบว่าใส่เสื้อลายสก๊อตแล้วก็สวมกางเกงยีนอะไรอย่างนี้ แต่พอมันเกิดกระแสฮิปปี้ขึ้นมาเนี่ยผู้หญิงก็เริ่มหันมาใส่แล้วค่ะ เนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยผู้หญิงอะมักจะใส่แค่กระโปรงเท่านั้นไม่มีใครใส่กางเกงเลย ดูไม่งามมากๆ ผู้หญิงก็เริ่มเออหันมาใส่กางเกงกัน โดยเริ่มจากกางเกงยีนเนี่ยแหละค่ะจนเป็นกระแสมาจนถึงทุกวันนี้ พวกฮิปปี้เนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์ของเขาค่ะนั่นก็คือการทำมือสองนิ้วอย่างนี้เวลาถ่ายรูปแชะ ที่จริงมันคือสัญลักษณ์ของคำว่า peace ที่แปลว่าสันติภาพนั่นเองค่ะ ผู้คนในเจนเนี้ยยามเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาก็มักจะสนุกสุดเหวี่ยงเต็มที่กันมาก ถือคติห้ายอ เสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้ายางสะพายย่าม แต่จุดบอดของกระแสฮิปปี้นั้นเนี่ยก็เห็นจะมีอยู่ในเรื่องของยาเสพติดนี่แหละค่ะเพราะเนื่องจากความเครียดจากภัยสงคราม ความอดอยากความลำบากของภัยสงครามเวียดนามเนี่ยจึงทำให้เขาเนี่ยหันไปพึ่งยาเสพติดค่ะ โดยพวกฮิปปี้เนี่ยมักจะเลือกเสพยาเสพติดที่ทำให้รู้สึกเคลิบเคลิ้มลืมความเศร้าไปได้อย่างพวกกัญชา แต่ในปัจจุบันนี้กระแสฮิปปี้เนี่ยก็ได้มีความนิยมเนี่ยลดถอยลงไปแล้วค่ะ เนื่องจากภาพลักษณ์ที่มันดูเหมือนคนจรจัดติดยาอะไรประมาณนั้น Generation Y หรือ Gen Y คือคนที่เกิดในช่วงปีพศ สองห้าสองสาม ถึง สองห้าสามเก้า ค่ะ หรือเรียกอีกอย่างว่ายุค Millennial โดยส่วนมากเนี่ยก็จะเป็น คนที่เป็นวัยทำงานหรือวัยรุ่นตอนปลายเนี่ยแหละค่ะเนื่องจากเศรษฐกิจในเจนเนี้ยค่อนข้างแบบเริ่มรุ่งเรืองและคนเจนเนี้ยจึงได้รับความรักความเอาใจใส่จากพ่อแม่มากได้รับการศึกษาที่ดีค่านิยมในการส่งลูกเข้าเรียนเอกชนแพงๆและการส่งไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยก็ได้เริ่มมีชื่อเสียงในเจนนี้นี่แหละค่ะคนเจน Y เนี่ยเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองสูงไม่ชอบอยู่ในกรอบชอบที่จะคิดนอกกรอบแล้วก็เกลียดการถูกบังคับที่สุดความคิดมีอิสระแล้วก็มีจุดยืนเริ่มตั้งแง่ความเห็นต่างกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายของตัวเองเริ่มที่จะซักถามในเรื่องที่ไม่เห็นด้วยคิดว่ามันไม่ใช่ฉันหนูคิดว่ามันเป็นแบบนี้นะอะไรประมาณนั้นผู้ใหญ่เนี่ยเลยมักจะมองว่าเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะหัวรั้นดื้อชอบเถียงอะไรประมาณนั้นแต่ความจริงเขาแค่มีความคิดที่ต่างเท่านั้นเองเทรนด์และแฟชั่นทุกอย่างเนี่ยมีผลเป็นอย่างมากต่อคนในเจนนี้ค่ะเพราะพวกเขาเนี่ยมักจะตามติดกระแสในได้อย่างรวดเร็วชอบลองของอย่างในตอนต้นๆหรือในยุค แปดสิบ เนี่ยยุคนั้นน่ะก็จะฮิตเสื้อผ้าที่มันดูแบบหลุดกรอบดูแหวกแนวดูแปลกใหม่สีสันแบบแจ๊ดจ๊าดเลยโทนแบบชมพูเหลืองฟ้าเสื้อโปโลเนียบๆพวกแจ็คเก็ตเสื้อกันลมสเวตเตอร์นี่คือตอนนั้นนี่คือสุดมากสีสันแบบบางทีแบบตัวหนึ่งนี่สามสีเลยชมพูเหลืองฟ้าอะไรแบบนี้ส่วนพวกผู้หญิงเนี่ยก็มักจะมีไอดอลเป็นมาดอนน่าค่ะตอนนั้นโอ้โหบูมจะแต่งตัวตามมาดอนน่ากันเยอะมากประกอบกับกระแสกางเกงยีนเนี่ยที่ฮิตกันมาอย่างยาวนานต่อเนื่องเนี่ยพอมาถึงเจนเนี้ยก็ได้มีแบรนด์ดังอย่าง Calvin Klein ออกมาค่ะเขาเนี่ยเป็นผู้ที่ได้เริ่มริเริ่มเอายีนเนี่ยไปดัดแปลงเป็นรูปแบบต่างๆมากมายทั้งแบบ skinny ขาม้าขากระบอกเอวต่ำเอวสูงผู้คนก็เลยแบบว่ายิ่งชอบกางเกงยีนเข้าไปใหญ่เลยใส่กันนานมากใส่มาถึงตอนนี้ทุกคนนี้ทุกวันนี้ใครไม่เคยใส่กางเกงยีนบ้างกางเกงยีนกับรองเท้าผ้าใบสีขาวเนี่ยจึงนับได้ว่าเป็นตัวชูโรงของคนเจนนี้เลยคนเจน Y เนี่ยเริ่มเปิดรับวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามามากขึ้นมีการติดต่อสื่อสารที่กว้างคนเจนนี้จึงเป็นเจนที่ให้ความสำคัญกับการเข้าสังคมมากกว่าเจนอื่นๆค่ะรสนิยมทางด้านดนตรีของคนในเจนนี้ได้เริ่มเข้าสู่ยุคที่เริ่มปรุงแต่ง sound ของเพลงมากขึ้นอย่างไมเคิลแจ็คสันที่เป็นราชาเพลงป๊อปในตำนานหรือจะเป็นดนตรีร็อกอย่างบอนโจวีก็มีชื่อเสียงกระหึ่มไม่แพ้กันถ้ามาในฝั่งประเทศไทยเนี่ยในช่วงต้นๆเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นวง Grand X Pink Panther คีรีบูน วง Fruity หรือแม้แต่วงสาวสาวสาวเจ้าของเพลงดังอย่างรักมิใช่ดวงดาวเมื่อเผาแสงต่ำที่น้องเจี๊ยบตัดยางแล้วทำไมเป็นคนเต้นนั่นแหละค่ะส่วนนักร้องเดี่ยวยอดฮิตเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นพี่เบิร์ดธงชัยนั่นเองค่ะซึ่งแม้จะผ่านไปกี่ปีเราก็ยังเรียกเขาว่าพี่เบิร์ดอยู่ดีถัดมาอีกนี้ก็จะเป็นยุคทองของนักร้องนักแสดงอย่างเต๋าสมชาย ลิปออย หลุยส์สก๊อต เจเจตลิน มอสปฏิภาณ นาวินต้า แล้วก็เจมส์เรืองศักดิ์ค่ะ ผู้คน Gen Y เนี่ยมักจะชอบตามติดหรือเกาะกระแสของนักร้องเป็นอย่างมาก ถึงเขาเนี่ยจะมีจุดยืนในเรื่องของความคิดของตัวเองอยู่แล้วเนี่ย แต่ในใจเนี่ยเขาก็ยังต้องการต้นแบบด้านแฟชั่น การวางตัว ความชอบต่างๆนานาเอาไว้ให้อุ่นใจค่ะ พวกนักร้องนักแสดงเนี่ยจึงครองใจคนเจนนี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่านิยมการมีลูกช้าเนี่ยก็เริ่มที่จะมามีชื่อเสียงในคนเจนนี้แล้วค่ะ เนื่องจากสิทธิผู้หญิงเนี่ยเริ่มเสมอภาคกับผู้ชาย ผู้หญิงเนี่ยเริ่มได้ออกไปทำงานนอกบ้านมากขึ้น พวกเธอเลยเริ่มมีความสุขได้ด้วยตัวเองอย่างเต็มที่ เห็นความสำคัญของการท่องโลกกว้าง วัยรุ่นในเจนเนี้ยจึงมักที่จะชอบออกไปผจญภัยออกไปท่องเที่ยวออกไปใช้ชีวิตให้สุดโต่งก่อน ก่อนที่จะลงหลักปักฐานแต่งงานอย่างจริงจัง ส่วนเรื่องการมีลูกนั้นเนี่ยคน เจน Y เนี่ยมักจะชอบเลี้ยงสัตว์เป็นลูกนี่แหละค่ะ แบบสไตล์แบบว่าเลี้ยงเลี้ยงสัตว์มาเป็นลูกตัวเองเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอ่ะเริ่มมาฮิตในคนเจนนี้เหมือนกันค่ะ เพราะพวกเขาเนี่ยไม่ชอบที่จะมีภาระที่มันหนักหน่วงเกินไปอย่างการแต่งงานเหมือนการเอาชีวิตไปผูกไว้กับใคร แล้วก็การมีลูกที่การเลี้ยงเด็กคนหนึ่งเนี่ยมันก็ยาก เพราะฉะนั้นก็เลี้ยงหมาดีกว่าก็ไม่ต้องลำบากมากแต่ก็ไม่เหงาด้วย Generation Z หรือ Gen Z คือผู้ที่เกิดในช่วงปีพศ สองห้าสี่ศูนย์ ถึง สองห้าห้าสอง ค่ะ เป็นเจนที่เกิดมาในช่วงที่เทคโนโลยีเนี่ยรุกหน้าถึงขีดสุด มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เด็กในเจนเนี้ยมักจะเกิดมาแตกต่างกับเจนอื่นตรงที่มักจะเกิดมาในช่วงที่พ่อแม่เนี่ยออกไปทำงานกันทั้งคู่ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยจะต้องมีคนใดคนหนึ่งอยู่บ้านเสมอ และส่วนมากก็มักจะเป็นลูกคนเดียวค่ะ ปัญหาเศรษฐกิจของคนในเจนเนี้ยนับได้ว่าค่อนข้างมีมาก พวกเขาเนี่ยเลยมักจะเห็นพ่อแม่ทำงานหนักอยู่ตลอด สิ่งที่ทำให้คน Gen Z แตกต่างจากเจนอื่นๆเนี่ยก็คือแม้พวกเขาจะอายุยังน้อยเนี่ยแต่เป็นเจนที่ให้ความสำคัญกับความมั่นคงของชีวิตมากกว่าเจนอื่นๆ และมักจะหาหนทางร่ำรวยหรือหาหนทางประสบความสำเร็จตั้งแต่ยังเล็กแบบไม่รอช้าค่ะหนึ่งคือพวกเขาเกิดมาในยุคที่เศรษฐกิจย่ำแย่ และได้รับข่าวสารจากทั่วโลกในหลายๆมิติในหลายๆด้าน ตั้งแต่แบบยังเล็กๆเลยอะความรู้เนี่ยเลยค่อนข้างเปิดกว้าง ทัศนคติก็เลยเปิดกว้างไปด้วย คน Gen Z เนี่ยเลยมักเข้าใจอะไรได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะว่าอะไรที่มีความสำคัญกับชีวิตมากที่สุด ควรลงมือทำอะไรก่อนจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจหรือมานั่งเสียดายทีหลัง คิดอะไรค่อนข้างรอบคอบและมักจะแสวงหาอะไรใหม่ๆอยู่ตลอด หาหนทางที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เป็นตัวของตัวเองนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองมากไปอย่างคน Gen Y แล้วก็ไม่ได้มีความหัวโบราณตั้งใจทำงานโอเก็บเงินแบบบ้างานอะไรอย่างคน Baby Boomer พวกเขาเนี่ยจะยืนอยู่บนฐานแห่งความพอดี มีความคิดเรื่องการเท่าเทียมกัน ความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันมากกว่าเจนไหนๆ เพราะฉะนั้นเรื่องเพศที่สาม อ้วนเตี้ยดำผอมไม่สวยนิโกรอะไรต่างๆนานาเนี่ยจะถูกยอมรับจากคนเจนนี้มากที่สุด อย่างที่เราเห็นกันว่าเริ่มที่จะมีรายการที่เอาพิธีกรเพศที่สาม ออกมาเป็นแบบมาเป็นพิธีกรมากมายมากขึ้นแล้วเนี่ย อย่างรายการของพี่ป๋อมแปมชื่อรายการอะไรทอล์กกระเทยใช่ไหมเออหรือมีซีรีส์หรือละครที่ได้เริ่มนำเอาเพศที่สามเนี่ยมาเป็นตัวละครดำเนินเรื่องมาเป็นตัวสมทบมาเป็นแบบตัวหลักอย่างซีรีส์ Diary The Tussie อย่างอันเนี้ย <laughs> เรื่องโปรดอยู่เลยอยู่ชอบมาก คน Gen Z เนี่ยก็เลยมักที่จะชอบอะไรแบบเนี้ยโดยไม่สนใจเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกหรือใดๆทั้งสิ้น คน Gen Z เป็นคนที่มีความ unique มากถึงมากที่สุด unique เนี่ยมันคือเอ่อมันคือความแตกต่างที่มันไม่ใช่ different different มันคือความแตกต่างอย่างเธอขาวฉันดำเธอไปซ้ายฉันไปขวา อันเนี้ย you คิดว่ามันคือ different ส่วน unique อ่ะ you คิดว่ามันคือความไม่เหมือนใคร ไม่ใช่ว่าแค่เพราะมันต่าง คือมันเลือกอะไรที่แบบมันไม่เหมือนใคร อย่างเช่นมีกล้วยกับส้มให้เลือกฉันเลือกแตงโม ฉันเลือกแตงโมอ่ะ ฉันชอบแตงโม ไม่จำเป็นต้องเลือกใน choice ที่เขามีให้ แต่ความ unique มันคือความแบบไม่เหมือนใคร ไม่มีใครเหมือน เป็นตัวฉันคนเดียว แตกต่างจากคน Gen Y ค่ะ ที่เขามักจะชอบคิดนอกกรอบ คิดอะไรที่มันสวนทางกับกระแสสังคม แต่คน Gen Z นั้นเนี่ยจะเป็นตัวของตัวเองในมุมมองที่ฉันรู้อยู่คนเดียวว่าฉันเป็นแบบเนี้ย เป็นความเป็นตัวของตัวเองที่ออกมาจากเบื้องลึกของจิตใจอะค่ะ แบบไม่ได้ตามกระแส แต่มันคือตัวฉันน่ะ คนในเจนนี้เนี่ยยังชอบเชื่อสิ่งที่ตาเห็นมากกว่าสิ่งที่เล่าต่อๆกันมาด้วยค่ะ อย่างที่เริ่มเห็นกันว่าเรื่องนิทานปรัมปราความเชื่อความอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีผลต่อคนในยุคนี้เท่าไหร่แล้ว เราเริ่มที่จะเห็นเด็กๆตั้งคำถามกับเอ่อพวกตำนานต่างๆว่ามันจะเป็นไปได้เหรอวะ มันจะเกิดขึ้นเหรออะไรประมาณเนี้ย Gen Z เนี่ยมักจะชอบที่จะท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆค่ะ แต่จุดประสงค์ของการท่องเที่ยวของพวกเขานั้นเนี่ยไม่ใช่เพื่อไปเที่ยวเพื่อความสบายหรือความสนุกเท่านั้น แต่จะไปเพื่อไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ไปพิสูจน์สิ่งต่างๆที่ตัวเองสงสัยเนี่ยให้เห็นกับตาและเอากลับมาปรับปรุงแนวคิดของตัวเอง ด้วยความที่คน Gen Z นั้นเนี่ยมีปัญหาถาโถมความเครียดอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยตั้งแต่ยังเล็กๆ จึงทำให้พวกเขาเนี่ยมีความเครียดก่อนวัยอันควร คิดเยอะคิดเล็กคิดน้อยตั้งแต่ยังเด็ก ปัญหาความลำบากของคนในเจนเนี้ยไม่ได้เหมือนเจนอื่นๆ ตรงที่เจนอื่นๆน่ะมีความลำบากในการใช้ชีวิตปัญหาทางด้านใช้ชีวิตข้าวยากหมากแพงต่างๆนานา แต่คนในเจนเนี้ยมันจะมาในรูปแบบของปัญหาทางสติ ปัญหาทางแบบความคิดแทน สงครามประสาทที่เขาเรียกกันน่ะ จะมาในด้านของปัญหาจิตใจ อะไรที่มันเป็นแบบนามธรรมมากขึ้น พวกเขาเนี่ยจึงมักใส่ใจเรื่องสุขภาพจิตมากกว่าเจนอื่นๆค่ะ เริ่มมีโรคซึมเศร้าถาโถมเข้ามาในเด็กยุคนี้มากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ด้วยความที่คนใน Gen Z เนี่ยเกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้า เชื่อมต่ออะไรก็ง่าย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บติดต่อได้หมด มีสื่อออนไลน์มากมาย จึงทำให้พวกเขาเนี่ยลุกฮือขึ้นมาสร้างอาชีพกันตั้งแต่ยังเล็กๆเลยค่ะ แถมเล็งเห็นอนาคตได้ไวกว่าใคร อย่างน้องแพรพาเพลิน makeup artist รู้จักไหมคะ สิบสองอ่ะ ป่านนี้สิบสามแล้วมั้ง เขาก็ลุกขึ้นมาเป็นแบบซื้อรถซื้ออะไรของตัวเองได้แต่ยังเล็กๆแต่งหน้าสวยมาก กระแสเรื่องยูทูบเบอร์เด็กเนี่ยก็เริ่มแบบ มามีชื่อเสียงในเจนนี้เหมือนกันค่ะ อย่างทุกคนรู้ไหมคะว่ายูทูบเบอร์ที่ทำรายได้สูงสุดอันดับหนึ่งของโลกเนี่ย คือช่อง Ryan's World ค่ะ ของเด็กที่มีอายุแค่ เก้า ขวบเท่านั้นนะ แต่ความจริงเขาอาจจะหลุดไปเจนต่อไปแล้วแหละ แต่อยู่แบบยังนับรวมเพราะเขาถูกสอนมาโดยพ่อแม่เจนนี้อะไรประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของการแต่งตัวเนี่ย คนในเจนเนี้ยมักจะเกาะกระแสแฟชั่นหรืออะไรไม่ได้นานค่ะ เห่ออะไรไม่นานนะกระแสมาไวไปไวมาก อย่างที่ยูบอกว่าคน Gen Z เนี่ยมีความ unique มาก แบบพวกเขามีสไตล์เป็นของตัวเอง สไตล์แต่งตัวเป็นของตัวเอง แล้วมันเป็นสไตล์ที่เข้ากับตัวเองอยู่แล้ว จึงมักที่จะมีชุดเก่งที่ไม่ว่าจะใส่กี่ครั้งก็ยังสวย ถ้ามีแฟชั่นอะไรใหม่ๆเข้ามา มีกระแสอะไรใหม่ๆเข้ามาก็เอามาลองใส่แหละ ลองแป๊บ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 พอหมดกระแสเขาก็เก็บเข้าตู้แล้วกลับหันไปใส่ตัวเก่งเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ส่วนในเรื่องของดารานักร้องนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีผลต่อคนเจนนี้เท่าไหร่แล้ว ที่ยูบอกว่าไม่ค่อยมีผลนี่คือไม่ได้มีผลมากทางจิตใจเท่ากับเจนอื่นๆ สังเกตได้ว่าแม้คนเจนเนี้ยจะชอบดาราหรือนักร้องมาก แต่เขาจะไม่ได้เอาตัวตนของดารานักร้องคนนั้นน่ะมาเป็นตัวตนของตัวเอง มีความคิดเป็นของตัวเอง มีแนวทางของตัวเองอยู่แล้ว ฉันก็ชอบเธอมากๆ แต่ฉันก็ไม่ได้คิดจะเอาเธอมาเป็นต้นแบบอะไรขนาดนั้น คนเจนเนี้ยมักจะชอบเสพความเป็นตัวตนของศิลปิน เหนียวแน่นกับนิสัยของศิลปินนักร้องมากกว่าจะเสพผลงานค่ะ คน Gen Z เนี่ยพร้อมที่จะเทนักร้องที่ร้องเพลงได้เพราะหรือนักแสดงที่แสดงได้ดีทุกเมื่อตราบใดเมื่อเขากลายเป็นคนที่มีทัศนคติที่มันป่วยหรือที่เราชอบเรียกกันว่าสลิม เพราะคนเจนนี้เนี่ยยึดถือเรื่องทัศนคติที่ดีเป็นสำคัญค่ะแต่ถามว่ามีวงที่ฮิตไหมมีนักร้องที่ฮิตไหมก็มีค่ะในช่วงยุคแรกๆก็หนีไม่พ้นวงไอน้ำโปเตโต้บอดี้สแลมหรือค่ายเพลงดังในตอนนั้นอย่างกามิกาเซ่ค่ะแต่อย่างที่บอกค่ะว่าการชื่นชมในตัวศิลปินรายบุคคลเนี่ยมักจะได้ผลต่อคนในยุคนี้มากกว่าจึงทำให้มีศิลปินเดี่ยวนักร้องเดี่ยวผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยแล้วแต่ละคนเนี่ยก็ต้องมีแนวเพลงที่มันดูแปลกใหม่ที่มันดูแบบเออไม่เหมือนใครออกมาด้วยนะอย่างเออ The Toy เอ่ออะไรอีกวะที่มันร้องเพลงอันนั้นไอ้ลูกสาวกำนันอะไรสักอย่างเออแนวเพลงประมาณนั้นนะ The Parkinson อะไรอย่างเงี้ยคนในยุคนี้ถึงจะชอบค่ะ Generation Alpha มาจนถึงเจนสุดท้ายที่เพิ่งออกมาใหม่ๆซิงๆเลยค่ะเป็นเด็กที่เกิดหลังปีพศสองห้าห้าสามเป็นต้นไปค่ะข้อมูลตรงนี้ก็ยังมีน้อยนะคะแต่จะสรุปเอาตามที่รวบรวมมาได้นะโดย Gen Alpha นั้นเนี่ยเป็นเจนที่ผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยเริ่มให้ความสนใจกันมากขึ้นแล้วค่ะเพราะด้วยปัญหามากมายที่มันผ่านมาเนี่ยทุกคนเนี่ยเลยได้เริ่มตระหนักแล้วว่า เราควรจะให้ความสำคัญกับอนาคตของชาติก่อน แบบเด็กคืออนาคตของชาตินะ แหมเพิ่งจะรู้หรือ เด็กเจนนี้เนี่ยเลยจะได้รับอิสระทางความคิดมากค่ะ ได้ออกความเห็นหรือแสดงความคิดเห็นอย่างไร้ขีดจำกัด หลักสูตรการสอนเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่หมดสำหรับเด็กเจนนี้ค่ะ คือการสอนนี่ต้องวิ่งตามเด็กและ หลักสูตรเนี่ยจะมีความหลากหลายมากขึ้น จะไม่ได้มีแค่คณิตวิทย์ภาษาไทยสังคมอีกต่อไป เด็กเจนอัลฟาเนี่ยจะเกิดมาพร้อมกับเงินอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ โอนง่ายจ่ายคล่องหมดไว เป็นตัวเลขอะเงินกระดาษเป็นแผ่นๆเนี่ยเริ่มลดลง ซึ่งอาจจะเกิดเป็นปัญหาที่ว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่เห็นคุณค่าของเงิน เพราะการที่ตัวเลขเนี่ยมันขยับไปทีละหน่อยเนี่ยมันทำให้เราไม่ได้รู้สึกแบบเห็นคุณค่ามันเท่าไหร่อะเหมือนเราเราช็อปทำไมหมดไวจังอะช็อปออนไลน์ แบบน้องๆคงไม่มีทางเข้าใจความรู้สึกของการที่ต้องเอาแบงค์พันไปแตกเพื่อซื้อลูกอมห้าบาทหรอก ต้องวนอยู่ตั้งนานไม่ใช่เพราะไม่มีตังค์นะ เพราะว่าไม่อยากแตกตังค์ วนอยู่ตั้งนานเพื่อจะคิดว่าฉันจะไม่กินลูกอมดีหรือฉันจะแตกตังค์ดีวะ พอยื่นให้แม่ค้าแล้วได้แบงค์สีแดงสีเขียวกลับมาอย่างเงี้ยเป็นความรู้สึกที่ช้ำมากนะคะ น้องๆควรจะเข้าใจจบกันไปแล้วค่ะกับเรื่อง Generation ทั้งแปดของเราขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าเรื่องตัวเลขความฮิตอะไรอย่างเงี้ยมันมีความคลาดเคลื่อนได้เรื่องนิสัยเนี่ยก็คือเป็นแค่ประมาณ เจ็ดสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เองไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนในแฟชั่นบางอย่างเนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนั้นมันอาจจะลากยาวกันมากมันเลยจับจุดไม่ได้แน่ๆว่ามันเกิดขึ้นมาในเจนไหนสำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดไลค์ยูครบทุกช่องทางเลยนะคะ ทั้ง TikTok Twitter หรือ Facebook นะคะ แล้วก็ขอบคุณคนที่มาคอมเมนต์กับยูด้วยนะคะ มีปัญหาอะไรอยาก request เรื่องอะไรสามารถพิมพ์บอกในช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย